สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนเลยค่ะเด้อ ตกบ่ายมากกับพ่อกับยายทิพย์คือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ยายทิพย์สิมาเฮ็ดดอกไม้อีกคือเก่า พี่น้องเอ้ย ยากคักซะ บ่ายสามแล้วบ่ทันได้กินข้าวเช้าพวกข้าวเที่ยง กินข้าวแล้วยายทิพย์ก็สิมาเฮ็ดดอกไม้ต่อพี่น้อง ห้าโมงแลงหกโมงแลงก็ลงขายของคือเก่าพี่น้องเอ้ยบ่มีเวลาได้พักผ่อนเลยยายทิพย์ แล้วก็หยอดกาวพี่น้อง สิบ่ทันขาย ยายทิพย์ก็ยากแล่นหน้าแล่นหลังอยู่พี่น้องเอ้ย คนผู้เดียวเนาะ ทั้งแล่นซื้อของทั้งแล่นสั่งของ วันนี้ยายทิพย์สิเฮ็ดสีขาวกับสีชมพูอ่อน ชมพูอ่อนพี่น้อง ยายทิพย์ตัดเรียบร้อยแล้วเมื่อวาน ติดเอาเลยบัดนี้ ติดเอาติดเอาเลยพี่น้อง อ้าวบ่ได้ติดฮอดกีบดอกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ สิบ่ทัน ก็สิแล้วเนาะพี่น้อง ติดดอกไว้แล้วให้มันแห้งก็สิมาติดไฟอีก ฝนตกบ่น้อพี่น้อง มื้อนี้แดดแดด ตกบ่ายมากก็ครึ้มมาคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ยเกาะสมุย สีชมพูอ่อนพี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดสีชมพูอ่อน <coughs> อ่อนคักอ่อนแน่พี่น้องเอ้ย บ้านใดฝนตกแน่นอยายทิพย์บ่อยากให้ตกดอกพี่น้อง <laughs> ยายทิพย์สิบ่ได้ขายของ ไปตกหม้องเขาเจ้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาพู้นล่ะ เขาเจ้าสิได้มีน้ำใส่ข้าวใส่นาเนาะ เกาะสมุยบ่ได้เฮ็ดนาบ่อยากให้ตกดอกพี่น้อง ฝนตกก็ยายทิพย์ก็อดขายของคือกันล่ะพี่น้องเอ้ย เพราะยายทิพย์ขายของบ่ได้มีร้านนะ ไปย่างขายนำชายหาดพี่น้องนำเขาปาร์ตี้กัน ติดติดติดเอาเลยพี่น้อง ติดแล้วแล้วเราก็จั่งมาติดไฟ เพราะยายทิพย์ตัดไว้แล้ว บ่ได้ติดฮอดกีบพร้อมแหมพี่น้องเอ้ย ย้านบ่ทัน ติดไฟมันแห้งซะก่อนเดี๋ยวจั่งมาติดไฟ ชึบ จั่งมาติดไฟเนาะ ยายทิพย์กัน การระยะมันไว้แล้วยายทิพย์ขีดไว้แล้วพี่น้องยายทิพย์ก็หยอดเอาหยอดเอาเลย เพราะความสะดวกเนาะพี่น้องเนาะ ขีดการระยะดอกมัน นั่นน่ะแล้วก็ติดเอาหยอดหยอดแล้วก็ติดเอาติดเอาเลย มันจะได้ทอกันมันจะได้เสมอกันเนาะ ชมพูไอ้ลีลาวดีแล้วต่อด้วยไอ้สีขาว ดอกชบาเลยพี่น้อง ฟ้าว ฟ้าวยายที่ฟ้าวฟ้าวมื้อนี้พี่น้อง งานบ่ทัน ค่ายากหลายอย่าง ชบา ชบาสีขาวก็งามพี่น้อง ชบาสีขาว จะน้อยพี่น้อง ไปติดยับเขาอีกกัน นั่น ดอกชบามันอยากเฮ็ดยากก็ดอกลีลาวดีจักหน่อยพี่น้อง ต้องหยอดทีละดอกเอา ทีละดอกทีละดอก ว่าอันนี้ยายทิพย์ใส่สิบดอกพี่น้อง ดอกชบามันบ่บานเนาะ บ่บานคือดอกลีลาวดี มันสิห่างโพด ห่างหลายมันก็บ่งาม ห่างหลายก็บ่เป็นตาเบิ่ง คนใส่ก็บ่งาม เฮ็ดให้มันงามๆเลยพี่น้อง อยากเห็นงามเขาก็อยากซื้อเด้ เห็นแล้วบ่งามเขาก็บ่อยากซื้อ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบดอกพี่น้อง ใส่ทีๆไปเลย ดอกไม้เราสั่งมาเองใส่ทีๆไปเลย เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันแห้งยายทิพย์สิมาติดไฟเด้อพี่น้องเด้อ ติดไฟเลยพี่น้อง ยายทิพย์ก็ติดดอกมันแห้งแล้วก็ติดไฟเลย ติดมันเป็นวงกลมก่อนพี่น้อง กาวแล้วก็ติด เฮ็ดง่ายง่ายพี่น้องเลย หยอดกาวอีกพี่น้อง ก็ติดไฟ ลายกาวมันแห้งเขาจังพันสายไฟเนาะพี่น้อง สีขาวเด้พี่น้อง สีขาวดอกชบา ประเภทคือกันนี่แหละพี่น้อง ติดแล้วก็ติดกาว ติดกาวแล้วก็ติดไฟพี่น้อง คือเก่า เสร็จแล้วพี่น้อง เสร็จแล้วเดี๋ยวจะพันสายไฟเนาะพี่น้องเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้ยายทิพย์นี่เด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ยายทิพย์นี่จ้า สวัสดีค่ะ